ใครอีกแล้วเนี่ย
อืม
เพื่อนเจ้าเหรอ
โอ้
โอ้ นี่ไง
จะมีสงครามเหรอคะ
เออ
อ้าว โอ้ยฉันจะมาคุยธุรกิจให้ตาย เกิดอะไรขึ้นนะ
ไม่มีอะไรหรอกแค่พาเขาไป ปลดปล่อยนิดหน่อย
สนใจ
สนใจ
ข้าแจ้งข่าวเจ้าพวกชนเผ่าไปแล้ว
ใจ ชิบแล้วสนใจหรือเปล่า
แต่น้อยใจจังเลยนะไม่เรียกหากันเลย
ว่ามันจะแก้แค้นในค่ำคืนนี้หรือไม่
โอ้ขอโทษทีนะไม่คิดว่าจะมีเรื่องขนาดนี้นะ ใจหรือเปล่า
ใช่สิคะสนใจ
โดดขึ้นมาด้วยกันเลย
โอ้
ก็มาสนุกด้วยกันสิเลดี้
ได้เลยค่ะได้เลย
ด้วยเนี่ย
ด้วยกัน
โอ้
โอ้โอ้โอ้
เต็มหูเลยเวนเอ้ย
ฉันจะปอบมา
สวัสดีสหายของข้า
สวัสดี ไม่นกเลยนะ
เราพร้อมหรือยัง
เงียบกริบเลยนะ
โทษทีข้าอยู่กับท่านพี่อะนะ
ร้ายมากเลยนะไม่เรียกเลยถ้าฉันไม่มาคุยธุรกิจที่นี่ก็แย่นะ
เตรียมตัวบุกแบ็กกันพร้อมหรือเปล่า
แสงแดดอับหรือเปล่าไม่รู้แต่
เอ้ยฉันก็ได้ยินนะทางนู้นเต็มตัวแล้วน่ะ
ใช่ใช่
ฉันแวะไปที่แบ็ควอเตอร์มา
จากคุณพร้อมแล้วสินะ
มันก็เตรียมตัวกันอยู่
ก็ดีจะได้รู้ดำรู้แดงกันวันนี้เลย
ขึ้นมากำมือไว้ให้พร้อม
ยิงตรงไหนข้าไม่เห็น ไอ้ทุกคนเราแค่ไล่มันเท่านั้น
ไม่แน่มันอาจจะมีกำลังเสริมก็ได้นะที่แบ็คถ้าเราไม่ทำตอนนี้
ให้ตายสิ
ถ้าทอทีมันมาช่วยแหวนเราก็มี เราขึ้นที่สูงไว้ ถ้าเจอหมาโอเคไหมหมามันปีนไม่ได้
อ้าว เห็นหรือเปล่า
แต่ข้าจะแนะนำอย่างหนึ่งนะ ว่าตอนนี้มีหมาสายฟ้ามาร่วมอีกตัวหนึ่งอย่าไปยิงเขาล่ะ
หมาสายฟ้า
หมาสายฟ้า
โอ้โหยากเลยทีนี้ไม่เคยเจอด้วยหมาสายฟ้า
ไม่ยากหรอกเขาจะมีสายฟ้าอยู่รอบตัวสังเกตเอาไว้ดีๆห้ามยิงเขา
งั้นก็
เข้าใกล้เขาด้วยเดี๋ยวสายฟ้าจะผ่าลงพวกเจ้าซะ
เตรียมตัวนะทุกคนทุกท่าน ราตรีนี้ ยังคงอยู่กับพวกท่านอีกนานเลย
เออพวกแกต้องบอกหมาป่าด้วยนะว่าอย่ากินพวกฉันอ่ะ
ได้นะสหายข้า
แกจะกลัวอะไรแล้ว สู้เพื่อเกียรติพวกโจรสลัดอย่างแกไม่ใช่หรือไงหรือแกจะยอมก้มหัวกับหมาป่า
ไม่ใช่หมาป่าสายฟ้าจะมาร่วมกับเราไม่ใช่ไง
ข้าเนี่ยแหละก็หมาป่า
อ๋อเหรอ
เออ
เอาละ นำทางเลย
เฮนริสดูข้างหลังให้หน่อยสิเจอโก้มาหรือยัง
มาแล้วไม่ใช่หรือไง
ไหน
ไม่เห็นจริงสิ ก็ม้าขาวนั่นไม่ใช่หรือไง
เราออกสื่อ
ไม่ใช่อันนี้พวกสองพี่น้องคนนั้น
กูเร่
นั่นเหรอ แต่เหมือนได้ยินเสียงเขาแล้วนะ
แป๊บนึง ปลุกใจกันไปก่อน
ไหน
ต้อนรับ เหล่าผู้ที่ถูกกดขี่จาก Black Water หน่อย
โอ้โห สหาย
มาอย่างนี้อุ่นใจหน่อย
โอราโอรา
โอเร่
แล้วเจอ เห็นเจอโก้ไหม
ฉันยังไม่เจอนะฉันอยู่ตรงนี้กับนายฉันจะไปรู้ได้ยังไง แต่หมอนั่นหรือเปล่า ที่วิ่งอยู่ตรงนู้น
เรียกข้าจะเอามันออกมาข้างนอกเมือง
คงต้องแบ่งกันพื้นที่ในการต่อสู้
เราคงกระดูกพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ให้ข้าเชยชมร่างโครงกระดูกของเจ้าหน่อยเถอะ งั้นก็
เราจะเข้าไปก่อนเอางี้ข้ามีแผนละ
เทศกาลเลือดเริ่มขึ้น
พวกข้าจะเข้าไปแล้วดึงคนออกมาแล้วพวกเจ้าก็จัดการคนที่ออกมาแล้วก็บุกเข้าไปข้างในสลับกันเอาแล้วกันนะ
น้องข้าจะพร้อมไหม
พร้อมท่านพี่
แม่ ม้าระยำ
เออ
ไอ้เจ้าโจระยำเลย
<laughs> ป่าม้าตัวเองสังกัน ว่าเจอโก้ล่ะ
แล้วเจอโก้ล่ะ อย่าบอกนะเจ้าจะนอนตรงนี้
เออ
จับมันสิจับมัน
จ้างมันเถอะ
ก็เลยสนุกเลย ใครยิงข้า เอ้า ไม่บอกกันเลย
งานเต้นรำ
ว่าไงล่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ท่านพ่อ โอ้ท่านพ่อท่านพ่อท่านพ่อ
รอดักรอบนอก
Regroup regroup regroup
โอ้ยโอ้ย
มีปืน
ยิงพวกกันอย่ายิงพวกกัน ใครไม่ยิงไล่หลังฉันมาวะ
ปืนเข้าไป
เวนเอ้ย
ซ้ายซ้ายไปทางซ้าย ออกทางซ้ายออกทางซ้าย
ตามกัปตันตามกัปตัน
อยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ซ้ายซ้ายบุกเข้าซ้ายบุกเข้าซ้ายบุกเข้าซ้ายเลย
ตีซ้ายตีซ้าย
ไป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 
ลุยลุยลุย
ลุยเลย
งานนี้เรารู้เว้ย
อ้าฮีโฮฮีโฮ
งานนี้เรารู้เว้ยโอ้ล่าโอ้ล่า นี่ได้เกะกาเว้ยนะโอ้ล่า
อย่ายิงตัวกันเองดูพวกด้วย
ใหญ่
เดินเข้าไป
เลยเนี่ย
เหมือนมีคนบนหลังคาหรือเปล่า
ไปไปไปกระจายเลยเว้ย
ไปยาวไป อุบไปหาที่ปลอดภัย
อะไรกัน ไม่เห็นอะไรเลย
ใครยิงเรา
นั่นสิ เอาไงต่อดีล่ะ
หาให้ทั่ว
เออ
พวกศาสนา
ระวังตัวไว้ด้วย
ถอย
เจ้าชอบเพลงอะไร
ระวังด้วยสหายพวกเดสวอตมาแล้ว
เดสบอส
เล็งทางเข้าไว้
ฆ่ามัน
คนยิงมาจากในป่า
ขอเป็นเด็กชิ้นหนึ่ง มองหาอะไรไม่เห็นเลยเวนเอ้ย
มีเกวียนตามถนนน่ะมี
ไปสารุนก่อนมีคนเจ็บ
เราต้องช่วยเพื่อนเรากลับด้วยนะ
ใครอะฝั่งนู้นใคร
อุ้ย
รถโผล่มา รถอะไรวะเนี่ย
ไม่เห็นใครด้วยเว้ย
ฉันได้ยินเสียงใคร
กัปตัน
มันอยู่ที่ใด
เขาสู้กับอะไรอยู่ไม่รู้น่ะ
ไหน เฮ้ยไอเชฟมันอยู่ข้างล่างไอเชฟมันอยู่ข้างล่าง
ไอ้รัสเซลขึ้นมา เดี๋ยวก็ตายหา
รัสเซลขึ้นมารัสเซล
ไอเวนเฮ้ยแกไปหาวัตถุดิบไง
เฮ้ยอย่า
ไปเลย
ใครมีผ้าพันแผลหรือเปล่า
มันอยู่ที่นี่
เจอมาหรือเปล่า นั่นพวกเรา
แบบนี้
ฝั่งนี้พวกเรา
เอาล่ะเราต้องพา
ไอคนที่ชอบเลข104ฉันให้ไปแล้ว3,000ผ้าพันแผล
ชอบเลขอะไร
16
ไม่
เฮ้ย
คืนจันทร์สีเลือด
เอาไปแล้วรักษาตัวซะ
ข้าขอบใจ
เสือถอย
หัวหน้าเผ่าพาคนของคุณออกไปที่ทุ่งหญ้ากว้าง ได้เวลาไปแล้ว
เซลไม่ไหว
เราต้องใช้
นักรบของข้า ไปที่ทุ่งหญ้ากว้าง
เราได้พกมาไหมกุญแจแห่ง ช่วงช่องทางเราได้พบกันมาไหม
วิ่งวิ่งด้วยกายเนื้อ ไปเถอะ
ไปเดี๋ยวข้าคุ้มกันเองวิ่งไป
สลัดถอยขึ้นมาดำ
วิ่งไปเดี๋ยวข้าคุ้มกันเองวิ่งไป
ไปไปไป
ไปด้วย
ข้าด้วยท่านข้าวิ่งช้า
เร็วเร็วเร็วไปให้หมด
ขาชันท่านขาสั้นเราข้าด้วย
เร็วรีบวิ่งตามพวกเจ้าไป วิ่งไปเลยข้าดูหลังให้
ไปไม่ต้องสนข้ารีบไป
ถอย
วิ่ง
เทโอวิ่งไปทางป่าฝั่งนู้น แนวไม่สิเกรทแพน
งั้นเราไปดูดีกว่าท่านพี่
ข้าเห็นไม่กี่คนเองน่ะ
ใช่ อยู่นี่นะเดี๋ยวพวกมันก็จะมารีบไปสมทบเถอะ มาแล้ว